Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอ เสียงอ่านบททบทวนธรรม ข้อที่ 131 ถึง 165 บททบทวนธรรม คือปัญญาพาพ้นทุกข์ที่สร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกที่สุดในโลก เป็นคัมภีร์ชีวิตพาพ้นทุกข์ กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชร กล้าจน จากหนังสือบททบทวนธรรม ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 2 มีทั้งหมด 165 ข้อ 131 ถ้าชนะความโกรธ กลัวเป็น กลัวตาย กลัวโรค เร่งผล กังวลได้ อย่างอื่นง่ายหมด 132 คนที่ทำงานลงตัวตลอด ไม่มีปัญหาใดๆ คือคนที่ซวยที่สุดในโลก 133 อุปสรรคและปัญหาคือ ชีวิตชีวา 134 กุศลธรรมา อกุศลธรรมา แปลว่าชีวิตเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็สมใจ เดี๋ยวก็ไม่สมใจ ตราบใดยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ปรินิพพาน จะได้รับแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่สมใจ อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ จะได้รับแต่สิ่งร้าย สิ่งไม่สมใจอย่างเดียว เป็นไปไม่ได้ จะได้รับทั้งสองสิ่งเป็นธรรมดา ในเมื่อทุกชีวิตล้วนเคยทำดีมา จึงมีดีคอยช่วย เป็นระยะระยะตลอดเวลา และเคยพลาดทำไม่ดีมา หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ จึงมีวิบากร้ายกองมหึมา มาไล่ล่าชีวิตทุกชีวิตตลอดเวลา 135 โลกนี้มีสิ่งดีให้เราได้อาศัย มีอุปสรรคให้เราได้ฝึกฝน มีอุปสรรคให้เราได้ใช้วิบาก มีอุปสรรคให้เราได้ล้างทุกข์ใจ 136 ชีวิตที่ลงตัว คือชีวิตที่มีแต่ความเสื่อม ชีวิตที่ไม่ลงตัว คือชีวิตที่มีแต่ความเจริญ 137 เวลาชีวิตมีน้อยนัก สั้นนัก อย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่า จงละบาปบำเพ็ญกุศล และยินดี พอใจ เต็มใจ สุขใจ มีชีวิตชีวาในทุกเสี้ยววินาทีของชีวิต 138 จงเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่คู่โลกตลอดกาลนาน อย่างมีชีวิตชีวาให้ได้ 139 งานล้มเหลวหรือสลาย แล้วอัตตาสลายได้ก็คุ้มเกินคุ้ม 140 ใครเขาจะยึดหรือไม่ยึดไม่สำคัญ ใครเขาจะคิดกับเราอย่างไร ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตเราต้องสูงก่อนจึงจะดึงจิตคนอื่นขึ้นสูงได้ 141 ความผิดความถูกอยู่ที่การยึดหรือไม่ยึด ถ้ายึดคือผิด ถ้าไม่ยึดคือถูก ผิดถูกไม่ได้อยู่ที่เหตุผลใคร เลิศยอดกว่าใคร ผิดถูกมันอยู่ที่ยึดหรือไม่ยึด ยึดคือผิด ถ้าไม่ยึดคือถูก ยึดคือยึดมั่นถือมั่นตามความคิดของเรา เอาดีแบบเราหมายจึงจะสุขใจ ไม่เอาดีแบบเราหมายจะทุกข์ใจ นี่แหละยึด นี่แหละกิเลส นี่แหละบาป 142 ยึดที่ไม่ผิดคือ ยึดความไม่ยึดมั่นถือมั่น 143 ทำดีถูกด่าให้ได้ ถูกแกล้งให้ได้ ถูกนินทาให้ได้ ถูกว่าให้ได้ ถูกดูถูกให้ได้ ถูกเข้าใจผิดให้ได้ ถูกทำไม่ดีสารพัดเรื่องให้ได้ เพราะเราทำมาทั้งนั้น 144 ทำดีแล้วยังถูกเรื่องร้ายวิบากบาปเล่นงานหนัก แสดงว่าชาติก่อนเราทำบาปมาก เราแสบมาก เราแสบสุดๆ มันก็ต้องรับสุดๆ มันจะได้หมดไปสุดๆ เราจะได้เป็นสุขสุดๆ 145 อย่าสร้างความสุขให้กับตน ด้วยการสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น 146 ถามว่าเกิดมาทำไม ตอบว่าเกิดมาเพื่อฝึกฝนการสร้างความผาสุกที่แท้จริงให้กับตนเองและผู้อื่น 147 ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีที่สุดแล้ว Everything happens for the best 148 ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีข้อดี มีข้อดีได้หมด มีประโยชน์ได้หมด ต้องหาข้อดีหาประโยชน์ให้ได้ในทุกเรื่อง 149 ความสุขแท้คือไม่ทุกข์ใจไม่ว่าจะเกิดอะไรในสถานการณ์ใด 150 ชีวิตที่มั่นคงคือชีวิตที่ให้หรือเสียสละอย่างแท้จริง 151 เราจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก เราจะเป็นในสิ่งที่คนอื่นเป็นได้ยาก เราจะสละในสิ่งที่คนอื่นสละได้ยาก เราจะพ้นทุกข์ในสิ่งที่คนอื่นพ้นทุกข์ได้ยาก ทุกข์จากสุขปลอมทุกข์จริง เราจะชนะในสิ่งที่คนอื่นชนะได้ยาก ชนะกิเลสเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง 152 เสพกิเลสมีโทษคือ ทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก ทุกข์หนักที่สุด จะเสพไปทำไมให้ทุกข์ 153 มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ 154 หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง 155 ถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้ หมอและคนไข้จะพากันป่วยตาย 156 กิเลสโลภโกรธหลง เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่วงการสุขภาพไม่รู้ 157 ลดกิเลสรักษาโรค พลังเด็ดขาดในการลดกิเลส เป็นพลังรักษาโรคที่มีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในโลก 158 0 บาทรักษาทุกโรค 159 การให้หรือแบ่งปัน เป็นที่พึ่งแท้ของโลก 160 การให้หรือการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ คือความเจริญของจิตวิญญาณที่งดงามมีคุณค่าและผาสุกที่สุดในโลก 161 ชีวิตต้องฝึกอยู่อย่างประหยัดเรียบง่ายให้ได้ ประหยัดคือกินน้อยใช้น้อยในขีดที่แข็งแรงที่สุด ไม่ทรมานตนไม่เสียหาย จำเป็นจึงใช้ ไม่จำเป็นไม่ใช้ เป็นประโยชน์จึงใช้ เป็นโทษไม่ใช้ เพื่อก้าวไปสู่ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่าย ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่เป็นสุข 162 การดำรงชีวิตมันไม่ได้มีอะไรมากมาย อย่าเสียเวลาไปไขว่คว้าหาสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิต สิ่งจำเป็นในชีวิตคือ ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค มิตรดี ความดีคือสมบัติที่แท้จริง สิ่งจำเป็นในชีวิตมีเพียงเท่านี้ 163 อาหารเป็นหนึ่งในโลก สิ่งสำคัญในชีวิตคืออาหาร ได้แก่สมุนไพร ผลไม้ ผักสด ผักลวก ข้าว เกลือ ถั่วหลากหลายชนิด ธัญพืชรสมัน ทำให้แข็งแรง เบาท้อง สบาย เบากายมีกำลังอิ่มนาน สิ่งสำคัญมีเพียงเท่านี้ แล้วจะโลภจะโง่ไปทำไม 164 กสิกรรมไร้สารพิษ คือความมั่นคงด้านอาหาร ยา และปัจจัยที่จำเป็นต่อชีวิต ทำให้ชีวิตอยู่รอด ทำให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข 165 คุณค่าและความผาสุกของชีวิตคือ ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่าย ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่เป็นสุข
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ